เอวา เด็กผู้หญิงผู้กล้าหาญที่อาศัยอยู่ใกล้ทะเลสีฟ้าสดใส เอวาชอบสำรวจชายหาดทุกวัน วันหนึ่งตอนเช้าที่มีแดดสดใส ขณะที่เอวากำลังเก็บเปลือกหอย เธอได้ยินเสียงร้องเบาๆ เอวาพูดเสียงอะไรนะ เอวาเดินตามเสียงไป และพบกับปลาวาฬทารกที่ชื่อวินเซนต์ที่เกยตื้นอยู่บนชายหาด เอวาพูด โอ้ คุณต้องหลงทางแน่ๆ ไม่ต้องห่วงนะวินเซนต์ ฉันจะช่วยพาคุณกลับไปในทะเลเอง เอวาพยายามผลักวินเซนต์กลับลงไปในน้ำ แต่เขาหนักเกินไป เอวาพูด ฉันต้องหาสิ่งที่ช่วยให้เคลื่อนย้ายคุณได้ เอวาวิ่งไปหาท่อนไม้ใหญ่ และใช้มันเป็นคานงัด แต่ก็ยังไม่พอ เอวาพูด โอ้วินเซนต์ คุณหนักมาก ฉันจะไม่ยอมแพ้ เอวาเริ่มขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆของเธอ ทั้งปลาโลมา ปู และนกนางนวล ทันใดนั้นเมฆดำก็เริ่มก่อตัวและพายุก็เริ่มเกิดขึ้น ฝนเริ่มตกหนัก ลมพัดแรง เอวาพูด จับแน่นๆนะวินเซนต์เราอย่ายอมแพ้นะ ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ และพลังทั้งหมดที่มี เอวาสามารถเคลื่อนย้ายวินเซนต์ลงไปในน้ำได้ทันก่อนที่พายุจะรุนแรงขึ้น เมื่อพายุสงบลง วินเซนต์ก็ว่ายน้ำรอบเอวาอย่างมีความสุข ส่งเสียงกระโดดน้ำอย่างยินดี เอวาพูดด้วยความดีใจ เราทำได้แล้ววินเซนต์ คุณปลอดภัยแล้ว จากวันนั้นเป็นต้นมา เอวากับวินเซนต์กลายเป็นเพื่อนรักกันพวกเขาเล่นด้วยกันทุกวัน วินเซนต์พาเอวาไปสำรวจโลกใต้น้ำ วินเซนต์พูด ดูสิเอวา นั่นคือปะการังสีสวยและปลาหลากสีที่อาศัยอยู่ที่นี่ เอวาตอบ มันสวยมากวินเซนต์ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน วันหนึ่งขณะที่เอวาและวินเซนต์สำรวจทะเลลึก พวกเขาพบกับตาข่ายจับปลาที่จับสิ่งมีชีวิตอื่นๆไว้ เอวาพูด เราต้องช่วยพวกเขานะวินเซนต์ วินเซนต์พูด ได้เลยเอวา ฉันจะใช้พลังของฉันเพื่อฉีกตาข่ายนี้ ด้วยพลังของวินเซนต์และความฉลาดของเอวา พวกเขาสามารถปล่อยสิ่งมีชีวิตที่ติดอยู่ทั้งหมดได้ เอวาพูด เราทำได้อีกครั้งวินเซนต์ เราเป็นทีมที่สุดยอดจริงๆ สัตว์ทะเลกล่าวขอบคุณ ขอบคุณมากเอวา วินเซนต์ พวกเธอช่วยชีวิตเรา มิตรภาพของเอวากับวินเซนต์แสดงให้เห็นว่าด้วยความเมตตาและความกล้าหาญ เราสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ เอวาพูด ฝันดีนะวินเซนต์ พรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับการผจญภัยอีกครั้ง และทุกคืน เอวาหลับฝันถึงทะเลและเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอ คือวินเซนต์ปลาวาฬ